สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง เช้านี้กูรูก็มาเก็บ ชะอมนะคะ มาตัดชะอมนะ ชะอมมีแต่ยอดสวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า ต้นนี้ เราแต่งกิ่งมัน มันกำลังจะออกยอดแตกยอดสวยๆเต็มต้นเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆสวยๆอวบๆเต็มต้นเลยนะคะ ชะอมที่เราแต่งกิ่งมัน นี่ค่ะ สองต้นนี้เราเพิ่งจะแต่งกิ่งเนาะ แต่ต้นทั่วไปนี่เราแต่งกิ่ง นานแล้วค่ะ ช่วงหน้าแล้งเนาะ ยอดก็สวยสวยนะคะพี่น้องจ๋า สะท้อนแสงเนาะ อือหือนก สวยๆนะคะพี่น้อง อันนี้กำหนดมานี่ตัดเมื่อวานแล้วนะคะ เมื่อวานก่อนนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่มีเวลามาตัดมันเนาะ มัวแต่ทำงานอย่างอื่น ก็เลยทิ้งมัน มันก็เลย ดูจะยอด ไอยาวไปหน่อยนะคะ <coughs> อันนี้ก็พริกขี้หนูมันมาขึ้นเองตรงนี้ ก็สวยๆกำลังจะออกเม็ดนะคะพี่น้อง ชะอมแตกยอด สวยงามมากเลย อันนี้ก็พริกขี้หนู สวยมาก สูงด้วยกำลังจะ มีดอก มาดูชะอมกันนะคะ พริกนี่ท่วมหัวกูรูเลยนะคะพี่น้อง มันยังไม่มีลูกเพราะว่า มันหมดรุ่นมันไปแล้วเนาะ ช่วงตอนนั้นมันก็มีลูกดกแล้วก็เยอะ มันหมดรุ่นมันก็จะเป็น กำลังจะดอกนะคะ ออกดอกออกลูกเล็กๆอยู่ค่ะ ชะอมสวยๆ วันนี้เราก็จะตัดชะอมแล้วก็ ผักบุ้งแก้วเนาะอยู่ทางโน้นนะคะ ผักบุ้งแก้วจะอยู่ทางโน้นติดกำแพงนั่นนะคะ แล้วก็ชะอมตรงนี้นะคะ สวยๆ ยอดสวยๆนะคะพี่น้องจ้า แล้วเราก็จะเก็บผักกูดตรงโน้น แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูก็จะเก็บชะอมก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ กำลังจะหายป่วยเป็นปกติแล้ว แต่เสียงยังไม่มา <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สะท้อนแสงเลย